สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับพี่ครีม flywithcream แต่ว่ารอบนี้นะคะ เรามี guest speaker ก็คือแม่หนูปากแดงได้
พี่ทิพย์นะคะจากช่องแม่หนูปากแดงค่ะ ก็คือตอนนี้ก็คือทำช่อง YouTube อยู่นะคะ
สำหรับสายกาตาร์และอยากแบบรู้เรื่องพี่ทิพย์ตอนนั้นพี่ทิพย์เรียนบินมากี่ปีนะคะพี่
ตอนนั้นบินอยู่ 5 ปีค่ะ ก็คือเรียนจบปุ๊บเนี่ยก็คือแบบสมัครเลยแล้วก็ไปบินเลย จังหวะตอนนั้นคือโชคดีมากก็ที่ว่ากาตาร์มาเปิดก่อน
อืม
ก็เลยสมัครกาตาร์ก่อน แต่ว่าก่อนที่จะสมัครกาตาร์ก็คือไปสมัครไทยสมายก่อน
อืม
แล้วจริงๆก็คือได้แล้วเหมือนกัน
เอาพี่เอาได้เอาเทรเราพี่เสียค่าเบรกเบาไหม
train เราด้วย เสีย
เท่าไหร่อยากรู้
75,000
อ่า
train แค่อาทิตย์เดียว
สายส้มเสีย
ยังไม่ได้บินเลยนะ train แค่ประมาณอาทิตย์เดียว
เขาคิด75เลยเหรอพี่ก็โหดนะ
75,000 แต่เขาลดแล้วนะ
เอาอันนี้ลดเราด้วย
ลดแล้วเพราะว่าจริงๆเราต้องประมาณ100,000
อืมถ้าของ
ใช่
EK ถ้าเบรกเบาตอนช่วง train ประมาณ200,000เกือบ200,000 บาทที่ต้องจ่าย
ก็เนี่ยก็เสียไปเบาของไทยสมายเป็นวัน75,000ค่ะ
ใช่
แล้วก็เลยไปกาตาร์เลยอะไรอย่างนี้
อืม อ่ะแล้วเป็นไงบ้างพี่ไหนเล่าซิว่าทำไมบินมา5 ปีมีอะไรถึงอยากออกตอนนั้น
คือจริงๆเราแบบต้องบอกเลยว่าจริงๆเราเป็นอาชีพที่เราชอบมากเป็นอาชีพแบบอาชีพในฝันเลยคือถ้าจะถามตั้งแต่เด็กเลยนะถ้าสำหรับพี่เลยก็คือแบบใครๆถามว่าเราอยากเป็นอะไรคือแบบอาชีพเดียวเลยที่แบบเราสามารถตอบแล้วอยู่ในหัวเราเลยก็คือแอร์
อืม อ
คือเราอยากเป็นืแอร์เหมือนแบบตอนเด็กๆเราขึ้นเครื่องบินบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเห็นแบบอุ้ยพี่ๆเขาแบบเขาเสิร์ฟแบบแต่ชอบไงรู้สึกว่าแบบอุ้ยมันดูดีจังเลยมันแบบเรารู้สึกว่ามันได้เที่ยวมันแบบเป็นอาชีพที่มันไม่ดูไม่น่าเบื่อจำเจเพราะแบบบุคลิกของเราแล้วเราจะเป็นคนที่แบบไม่สามารถแบบอยู่เฉยๆได้คือถ้าต้องแบบตอกบัตรเข้าแบบ 8 โมง 5 โมงทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าเราแบบมันคงไม่เหมาะกับเราอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบคิดว่าเราอยากเป็นแอร์
ม ค่ะ อืม อืม อ่าอ่าโอเค อืม อืม พี่ทิพย์แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเวลาที่พี่แบบมีความรัก in love เรื่องแฟนเงี้ยพี่มองว่ายังไงบ้างที่แบบเหมือนจะเป็น step ของแอร์ว่าเขาไปบินเป็นแอร์สักแป๊บมีแฟนกลับบ้านแต่งงานพี่มองว่ายังไง
ก็ถ้าถามนะตอนนั้นนะตอนที่ไปอ่ะ
ค่ะ
สามีแฟนตอนนั้นแฟนไม่ได้อยากให้ไปนะคะแต่ว่าตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราอยากไปเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้แบบใครสักคนหนึ่งมากำหนดชีวิตเราไม่ใช่ว่าเราไม่รักเขาแต่เรามองว่า
อ่า อืม
คืออะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
เอออันนี้ใช่ใช่
เช่นสมมติถ้ามันต้องเลิกอ่ะมันก็ต้องเลิกแล้วก็อาจจะไม่ได้คู่กันอะไรเงี้ยแต่ว่าจะทำมันให้ดีที่สุดเราก็เลยโอเคตัดสินใจไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ตัวแฟนอะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่ค่อย
อ่า อืม
enjoy อะไรเงี้ยเพราะด้วยแบบมันไกลกันเนาะแล้วมันมีเรื่องปัญหาเรื่อง
อืม
time zone เพราะว่าถ้าโดฮาเนี่ยก็จะห่างกับเมืองไทยสี่
ออกพี่สี่เนาะอ๋อโดฮาสี่ก็มาซาอุดี
อีเคเท่าไหร่นะ
สาม
สามอ่ะฝั่งนี้สี่ทีเนี้ยพอมันห่างกันสี่ปุ๊บว่าเรา
อ่า
train เนาะตอนนั้นเราก็จะ train 8 โมงจนถึงประมาณบ่ายสาม
ค่ะ อืม
กลับมาเราก็เหนื่อยแล้วเขาก็คือเตรียมตัวเข้านอนตลอด2 เดือนมันก็คือตอนแรกๆมันยังโอเคอยู่ไงมันเหมือนแบบทุกอย่างมันเป็น routine แบบว่า train 8 โมงเลิกบ่ายสามใช่ไหมแต่ว่า
ค่ะ
พอเราเริ่มบินอะชีวิต
เป็นไงบ้างพี่ความรักทางไกลกับ
trouble มาก
การบินพี่
เหนื่อยเนอะเหนื่อยจริงหลักทางไกลอ่ะคือมันเหมือนต้องใช้ความเข้าใจแบบความเข้าใจแบบมากๆเลยเหมือนกับว่าถ้ามันต้องศีลเสมอกัน
ใช่ อืม ผู้ชายก็ต้องเข้าใจเราด้วยอืม
ผู้ชายก็ต้องเข้าใจเราส่วนเราก็ต้องเข้าใจผู้ชาย เพราะว่าข้างล่างเลยเหมือนกับถ้าศีลไม่เสมอกันผู้ชายมันขี้เหงารู้สึกแบบขาดเขาไม่ได้แน่นอนเขาก็ต้องไปมีคนใหม่
อ่า ค่ะ อ่าแน่นอนเขาก็ต้องไปใช่อืม
เออเขาก็ต้องไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราแบบมันสำคัญเลยอ่ะความเข้าใจความบริสุทธิ์ใจด้วยอ่ะเออความเชื่อใจ
อ๋อ ก็ถ้าสมมติว่าตอนที่พี่เป็นแอร์ใช่ไหมแล้วพี่บอกรักทางไกลแล้วพี่ keep relationship แบบเนี้ยพี่บินกลับไทยบ่อยไหม
ค่ะ บ่อยมากอ่ะ
แต่ถ้าตอนที่ตีตั๋วกลับไทยต่อเดือน
บ่อยมาก ต่อเดือน
พี่หักโดนหักปะ
หักสิจ้า
เอาไม่เหลือเนาะอืม
หักแบบเอาจริงๆนะเกือบ50%ของเงินเดือนอ่ะ
โห
คือเคยแบบเคยบินเยอะสุดคือประมาณ4 ครั้งแม้กระทั่ง 2 วันคือเราบินมาประมาณถ้ามันมากกว่า 1 วันแบบ30
อืม อืม
ชั่วโมงจะบินมาละก็คือแบบเหมือนเราไม่ค่อยมีเวลาให้เขาอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะใช้เวลานอนของเราอ่ะบนเครื่องบินอ่ะเราก็จะแบบโอเค
อ๋อ
manage เวลาให้เขามาอยู่กับเขาวันนึงมาเที่ยวกันเราก็คือกลับไปแต่คือโชคดีที่ว่ากาตาร์เขาจะมีปีก380เนาะเราก็ไป
เออ
request ขอเลยเพราะว่าตอนนั้นนะกาตาร์ยังมี380ไม่เยอะเท่า
อันนี้ที่น้องบอกเนาะบอกว่าพี่ครีมถ้าคน train 777
อืม
อีกคนหนึ่ง train 380มันจะต้องมันได้ตารางคนละตาราง
อืม ใช่
อันนี้จริงไหม
จริง380กับ350
ถ้าของสายหนูไม่นะให้ train ทั้งสองลำที่มันมีแล้วก็ให้บินอย่างนั้นแหละเออ
เราไม่ได้มีเยอะไงตอนนั้น
ไม่แต่กาตาร์เขารับมาหลายลำนะพี่777 อะไรไม่รู้อ่า
ตอนนั้นมีอยู่สามลำไปแบงคอกไปปารีสไปลอนดอนเอาสมัยแรกเลยนะ380
อืม
EK มีอยู่100กว่าลำแต่ว่าตอนนั้นแบบกาตาร์เพิ่งสั่งเข้ามาอะไรเงี้ย่เออแล้ว380ก็คือจะไปกรุงเทพซะเยอะ
ใช อืม ใช่
เราก็เลยไป request ขอบริษัทอะไรอย่างเงี้ยว่า
ขอ train
ขอบิน380นะเพราะว่าเป็นคนแบบ
อืม
homesick มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าถ้าแบบเราได้
อืม
operate ไปแบงคอกบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแบบมันก็น่าจะ happy กับตัวเราต่อสภาพจิตใจของเราอะไรเงี้ยซึ่งบริษัทเขาก็เข้าใจอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเออ
อืม อืม
assign ให้เราแบบไปเป็นลูกเรือ380
เที่ยวบินที่พี่จะจำไม่ลืมไฟ
ลืมเหรอ
ที่จำไม่ลืม
มีหลาย flight อ่ะ
มีหลายไฟด้วยไม่
ผู้โดยเราก็เป็นผู้โดยแบบผู้โดยสารแบบตัวท็อปตัวจี๊ดอยู่อ่ะกัน
ออดอ ของพี่เป็นอะไรออดอปะมีออดออ่ะก็น่าจะคล้ายๆกัน
เหมือนกัน passenger profile เราใกล้กัน
เออใช่
อยู่ข้างกันมันจะไปต่างกันไม่ได้
ไม่แล้วมันเคยมีด้วยนะบินขึ้นสายการบินเอมิเรตส์แต่บอกว่า you ตอนนั้นบินกาตาร์กาตาร์ให้อันนี้ซานะ you เป็นเอมิเรตส์จะบอก you เป็น world class you ก็ต้องให้พอๆกันสิหรือไม่ก็มากกว่า
ไม่จริงอ่ะผู้โดยสารพอมาสายการบินเราก็บอกว่าเนี่ยฉันไปเอมิเรตส์นะดีมากเลย
เออ อ่ะ
ก็ไปบินเอมิเรตส์สิ
อาจจะนี่ก็โดนนี่ก็โดนตอน
โด นผู้โดยแบบหัวหมอ
ใช่หัวหมอเขาอยากได้อีกแต่วิธีรับมือเราก็จะค่อยๆดิวค่อยๆดิวต่อรอง
ค่อยๆค่อยๆคือเหมือนกับว่าอาชีพเนี้ยมันจะเป็นอาชีพที่เหนื่อยกับการ
ดิว
ดิวกับคน
ผู้โดยดิวกับผู้โดยไม่พอแล้วก็ดิวกับเพื่อนร่วมงาน
ใช่ ใช่คือบางทีลง flight มาเป็นนะไม่อยากคุยกับใครเลยอะ
อืม เป็นพี่
ไม่คุยกับใครเลยอะ
หนูก็ไปกินปิ้งย่างอ่ะบาร์บีคิวคนเดียวอืม
ใช่เยียวยา ฮิวจิตใจเราอะไรอย่างงี้ก็ต้องไปหาอะไรทานอร่อยอร่อย
ใช่ แล้วของพี่เป็นไงเพื่อนร่วมงาน supervisor หรือว่า senior ดีไหม น่ารักไหม
ดี
ของพี่ยังเป็นไทยมาเฟียไหมเขาบอกว่ากาตาร์เยอะคนไทยเยอะมาก
เยอะหัวหน้าน้อง supervisor เยอะเยอะกว่า
อืม
EK เยอะ
ของพี่อัปเกรดแป๊บเดียวก็อัปเกรดแล้วกี่ปีนะ
2 ปีเป็นพรีเมียม
โอ้เร็วมากเร็วเร็วพี่
เร็วหรอเร็วหรอ สัก5 ปีน่าจะเป็น advisor
อ่ะมีแต่คนบอกว่ากาตาร์แบบ up เร็วมาก
รับเร็ว up เร็ว
ถ้าของ EK ไม่ถ้าสมมติว่าสัญชาติเนี้ยเขาไม่ออกนะพี่อยู่ก็บินไปเหอะบินใช่
หรอ อ๋อหรอ
อัปเกรดตามแบบposition ที่ว่างแล้วก็สัญชาติที่ว่าง
คือเหมือนกับว่าของกาตาร์ค่ะถ้าเราแบบไม่ลาป่วยบ่อยเรา
อืม อืม
productive เช่นแบบ productive คือเราไม่ป่วยเราไม่ตาย
ค่ะ <laughs>
จริงๆนะอันนี้เรื่องจริงเพราะว่าเรื่อง
อ่า
sick อะกาตาร์ซีเรียสมาก
อืมสำคัญมากเออของหนูก็ serious
ซีเรียสมากกว่า passenger complain อีกอะ
อันนี้ของครีมถ้า passenger เป็นแบบว่าโกขึ้นไปอ่ะโดน
แต่ว่ากาตาร์เนี่ยจะซีเรียสเรื่อง
อืม
sick มากเรื่อง sick เรื่องลาป่วยอะแบบถ้าลาป่วยเยอะๆสังเกตได้เลยว่าโปรโมชั่นจะ
อืม
delay คือแบบ 2-3 ปี
อืม
up อะไรอย่างเงี้ยประมาณ3-4
อืม
ปีบางคน5 ปี
โห 5 ปีก็หนักอยู่อืม
ก็มี หนักอยู่ใน economy อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือหลักๆแล้วก็คือมันเป็นอาชีพที่เหนื่อยเหนื่อยมากคือแต่นี่ไม่เคยป่วยเลยนะฉันเป็นตำนาน
อืม ค่ะ
จริงๆป่วยไหมป่วยนะแต่รู้สึกว่าคือกาตาร์เขาจะมีแบบต้องยื่นใบเนาะใบรับรองแพทย์อะ
ค่ะ อ่ะแบบเอออันนี้เคก็เป็น
ซึ่งแบบการไปหาหมอที่โดฮามันเหนื่อยมากเลยอะเป็นไหม
รับรองแพทย์ เป็นไงบ้าง เฮ้ยแต่ของ EK มันมีทุกที่ everywhere
ไม่คือแบบมันไปรอคิวมันไปแบบมันเหนื่อยกว่าไปบินอีกอะ
อ่า เอาของพี่อ๋อของพี่รอคิวนานขนาดนั้นเหรอ
รอนานรอนานมากแล้วคือบางทีโรงพยาบาล
อืมอืม
Friday ปิด
อืม
ต้องแบบ emergency ต้องใกล้ตายถึงจะแบบถึงจะไปได้เฮ้ยอันนี้จริงมากเลยเพราะว่าเมืองไทยเราแบบ
<laughs> เออ24 ชั่วโมง
อ๋อ 24 ชั่วโมงโรงพยาบาลเราอะไรคือเราไปได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเดียวฮาแบบ
อืม อืม
Friday คือ shut เลยอะ shut down เลยนอกจากคือใกล้ตายถึงแบบ
ไกลตาด้วย
ถึงจะเข้าโรงพยาบาลได้แล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราไปบินดีกว่าเพราะว่าแบบขี้เกียจไปหาหมอ
อืม อืม
ต้องรออะไรอย่างเงี้ยแล้วบริษัทก็แบบว่ายุ่งด้วยแบบหมายถึงว่าโทรจิกโทรตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบรู้สึกว่าไปบินดีกว่า
ไปบินอ่ะอันนี้จริงนะน้องน้องครีมที่ไปอยู่กาตาร์ตอนนี้ลูกศิษย์มันก็บอกพี่ครีมถ้าให้เลือกอยู่กาตาร์กับไปบินหนูเลือกไปบิน
จริง
<laughs> พอมันพูดแล้วอะ
จริง
เลือกไปบิน
น่าเบื่อมากเลยก็รู้สึกว่าไปบินดีกว่าอย่างน้อยเราแบบเราก็ไปหาอะไรอร่อยๆทานแบบ outstation อะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมข้างนอกใช่พี่แล้วเรื่องของกฎเหล็กกาตาร์พวกกฎแปลกๆอ่ะพี่เคยเจอไหม
ถ้าอยู่กาตาร์อันดับแรกเลยคือต้องแบบอยู่ในกฎเกณฑ์ให้ได้เพราะว่าเขาจะมีกฎเคอร์ฟิวเช่น
อืม
ห้ามออกจากหอตี 4 ถึง
อ่ะ
7 โมงเช้าคือช่วงเนี้ยห้ามเลย แล้วก็คือถ้าก่อนไปบิน12 ชั่วโมงนะคะห้ามออกไปเที่ยวออกได้แค่ประมาณ90 นาทีก็คือออกไปหาอะไรทานอะไรอย่างเงี้ยคนเขาจะหยุ่มหยิมนิดนึงซึ่งถ้าคนรู้สึกว่าชอบออกอ่ะหรือแบบ
ชอบ hang out ชอบปาร์ตี้
ชอบ hang out ก็จะอยู่ไม่ค่อยได้
อ่าแต่ว่ากฎแอลกอฮอล์เราเหมือนกันนะพี่ของหนูก็คือว่าห้ามดื่มแอลกอฮอล์
ดื่มได้ก่อน12 ป่ะ
ใช่ของครีมประมาณ12ชั่วโมงใช่เหมือนกันหนูว่าเหมือนกันเรื่องเนี้ย
ถึง 24 แต่มีเพื่อนคนนึง
อืม
ดื่มแอลกอฮอล์แต่มัน12นะ12 ชั่วโมงนะ
อืม
มันไม่หมดนะเราโดนเป่า
ใช่ใช่ใช่มันโดนสูมออก
โดนไล่ออก ใช่ คือให้ safe safe คือ24
ใช่มันขึ้นอยู่กับร่างกายของคุณอ่ะในการ
ขึ้นอยู่กับ
drain อ่ะในการ drain แอลกอฮอล์อะ
ชนิดด้วยแต่ก็คือดื่มได้แต่ว่าก่อน operate flight นะคะประมาณสัก24 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยห้ามดื่ม
ของครีมตีประมาณ15อะไรเงี้ยพี่อืม
ประมาณนั้นห้ามดื่มห้ามสูบบุหรี่
อ่ะห้ามสูบบุหรี่ในยูนิฟอร์มอะของพี่
ห้ามดูดค่ะห้ามสูบเด็ดขาด
Except ว่าอยู่ในยูนิฟอร์ม
No smoking
อ้าวจริงว่า
อ่ะใช่
ของ
นอกชุดไปเวทชุดไม่ได้
ชุดไปเวทไม่ได้ด้วยหรออ่ะตอนแรกหนูคิดว่าชุดไปเวทก็ไม่เป็นไร
ไม่ได้ไม่ได้เลย ไม่ได้ ไม่ได้ no smoking
อ่าแล้วเขาจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นลูกเรือเอาถ้าหนูว่าก็หนูแบบโอเคไปห้างแล้วแอบดูอย่างเงี้ยเขาจะรู้ไหมก็ไม่รู้สิ
ก็มัน report เขาไม่รู้แต่ว่าถ้าเขามีคน report ของทีมไง
เอาหมายถึงถ้ามีคนเห็น
เออสมมติถ้าแบบลูกเรือแบบทะเลาะกันบน
อืม
flight อย่างเงี้ยสมมติแบบกระทบกระทั่งกันบน
อ่ะ
flight อ่ะสงครามนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบที่หน้ากันอะไรอย่างเงี้ยเห็นนี่สูบบุหรี่
อ่าโอเค get แล้ว อืม
report เลย
โอ้โหเขาก็โหดอยู่นะ
อ่ะ บริษัททำยังไงใช่ไหมอ่ะรู้สึกสูบได้ยังไงถ้าเราไม่มีรูปไปยืนยันอ่ะเขาค้นห้อง
ใช่ เออเรื่องนี้เรื่องค้นห้องเป็นเรื่องที่ทำให้เพื่อนคิมอะโดนออกมาแล้วใช่
เขาค้นห้องเลย โดนใช่ไหม กาตาร์เหรอ
กาตาร์
เรื่องอะไร
มันไปค้นเขาไปค้นแล้วเจอหมูเพื่อนคิมโดนออกเลย
เนี่ยใช่โดน report
น่าจะเป็น flight mate ใช่ไหมมันบอกว่าอยู่ดีก็โดน
เนี่ย ใช่ไหม
random ขึ้นมาตอนที่มันไม่อยู่เออมันก็โกรธมากเลยอะอันนี้ไม่เคยมีใครพูดเรื่องบุหรี่ในห้องเท่าไหร่
random check ก็คือได้เฉพาะกัปตัน
เอ้า
เออ
สองมาตรฐาน
กัปตันคือแบบสูบในยูนิฟอร์มได้ด้วยอ่ะ
เอ้ยสองมาตรฐานอยู่นะ
แต่ว่าลูกเรือคือห้ามทั้งนอกเวลาในเวลาคือห้ามเด็ดขาดเลยไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะห้ามเคยถามเหมือนกันว่าเอ๊ะมันแบบมันเกี่ยวอะไรกับการ
เออ อืม เออ
operate flight หรืออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าบริษัทจะให้ผลว่าคือเราต้องมีการเสิร์ฟ
อืม
interact กับผู้โดยถ้ามันมีกลิ่น
อ่ะ
อะไรติดมือติดเสื้อติดอะไรอย่างเงี้ยเขามองว่ามันเป็นเรื่องของแบบ hygienic เขาให้ผลว่าอย่างนั้นมีเหตุผลนะอะไรอย่างนี้คือมันแบบมันก็คือจริงๆแล้วโดยรวมอะสังคมไทยที่กาตาร์ค่อนข้างน่ารักนะคือแบบพี่ๆ
อ่า จะช่วยช่วยกันใช่ไหมอืม
ใช่ค่อนข้างที่จะน่ารักมากสมัยแบบเมื่อ5 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยพี่ๆที่เขาแบบโตโตเป็น CSD หรือว่า CS อะไรเงี้ยเขาก็จะน่ารักกันคนไทยก็คือเหมือนแบบจะช่วยกันอยู่แล้วจะไม่ค่อยแบบมีใคร report นอกจากจะแบบเป็นคนประหลาดอ่ะ
อ่า
เออแบบประสาทเสียจริงๆอะไรเงี้ย
พี่เดี๋ยวคืออันเนี้ยคือตอนที่หนูอยู่เอมิเรตใช่ป่ะคือด้วยความที่ลูกเรือไทยอ่ะมันน้อย
อืม
ลูกเรือไทยน้อยกว่าลูกเรือต่างชาติหนูก็จะได้แล้วหนูดันพูดจีนได้ไงเขาก็ไม่ส่ง
อ่าฮะ
flight Bangkok ให้หนูเลยส่งให้หนูไปเป็นไงกับมาเฟียจีนนะคือแบบ
อ่าฮะ เซี่ยงไฮ้ปักกิ่งกวางโจวใช่ไหม
เออ เออรัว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 
เออ
บินโดนบินเยอะกว่ากรุงเทพอีกอะแต่ว่าแต่เวลาเจอพี่คนไทยอย่างเงี้ยเขาก็น่ารักพี่ส่วนคนไทยเขาบินด้วยกันเองไม่ค่อยมีอะไรช่วยด้วยซ้ำแล้วคนไทยเป็นชาติที่ขยัน
มาก
โดยเฉพาะ galley
มาก
เป๊ะสุดอะไรสุดอืม
ที่สุด แล้วก็คนไทยก็จะโดนเป็น galley
ใช่ใช่คนไทยชอบโดนเป็น galley อืม
เหรอแต่ชอบนะ ตอนบินชอบนะชอบเป็น galley นะ
หนูอะหนูชอบคุยกับคน <laughs> หนูชอบคุยกับลูกค้าใช่ใช่
อ๋อเหรอเอาพี่คิดชอบคุยกับคน อ๋อชอบแบบไป chit chat กับผู้โดยสารเหรอ
ใช่หนูชอบไปเสิร์ฟ
นี่คือแบบชอบเป็นครัว
เอาพี่ชอบไปครัวใช่ไหมอืม
ชอบไม่ชอบ มันถึงอยู่จุดหนึ่งแล้วเนาะต้องคิดอยู่5 ปีใช่ไหมมันถึงอยู่จุดหนึ่งเราต้องรู้สึกว่าเราไม่อยากคุยกับผู้โดยสารอะ
ค่ะ แล้วคอนเทนเนอร์อะพี่ยกคอนเทนเนอร์
ปวดหลังเนาะ
โอ้
ก็ยกแต่ก็รู้สึกว่าโอเคอะไรอย่างเงี้ย
อัน โอเคได้อยู่ในครัวไม่ต้องเจอคนของครีมก็คือโดนขึ้นไปช่วย
โอเค
BC บ้างค่ะ
อ่าช่วย BBC โอเค
อืม ของ EK มันจะไม่ค่อยเหมือนกาตาร์ EK จะเป็นการโปรโมทค่อนข้างช้าเพราะอย่างที่ครีมบอกอะ
ใช่กว่า
rotate ตาม nationality
อ่า
แล้วก็เหมือนถ้าสัญชาตินั้นไม่ออก
อ๋อเหรอ
เออสัญชาติเราอย่างเงี้ย
คนไทยแบบมันอยู่ใน
คนไทยอยู่อย่างเงี้ยก็ยังอยู่เยอะๆก็อยู่ก็ไม่ได้ขึ้นหรอก
PC เยอะๆเราก็อยู่ตรงนี้ไปเหรอ
ใช่ แล้วเขาก็ต้องรอดูแบบ available position ด้วยไง บางทีก็อัปเกรดตาม batch อะไรเงี้ยพี่ แต่เขาจะพูดว่า everything นะจ๊ะ ก็คือขึ้นอยู่กับผลประกอบการของสายการบินทั้งปี ถ้าสายการบินผลประกอบการดีอยู่ก็ได้อัปเกรดเร็ว
หรอเกี่ยวเหรอ
เกี่ยววะ เกี่ยวเขาบอกเกี่ยว
หรอ
ใช่ เพราะเขาบอกว่าช่วงที่เขาให้ลูกเรืออัปเกรดช้า เพราะว่า ผลประกอบการไม่ได้ตาม
ตามที่คาด
ตามที่คาดพี่แล้วคราวเนี้ย ตอนที่พี่ออกมา อะไรคือแบบ ถ้าสมมติว่าพี่ย้อนกลับไปได้ ถ้าอาชีพให้หนูให้พี่เลือกหนึ่งอาชีพ ถ้าไม่ใช่แอร์พี่อยากทำอะไร
ทำแบรนด์เสื้อผ้า
อันนี้คือพี่ดีไซน์เองด้วยใช่ไหมหรือยังไงพี่ที่พี่จะ plan
ไม่อันนี้เราก็คือสั่งมาใช่แต่อันนี้คือ
อืม
plan ในอนาคตของเราอันใกล้นี้นะคะก็เปิดแบรนด์เสื้อผ้าเป็นสิ่งที่เราชอบ
ค่ะ ก็คืออยากทำแบรนด์เสื้อผ้าของคือเป็นแนวไห่นพี่เป็นแนววัยรุ่น
ใช
casual หรือว่าเป็นแนว formal
แนววัยรุ่น วัยรุ่นแฟชั่นใช่ก็คือสไตล์เรา
แฟชั่น พี่ดู enjoy นะพี่ด้วย
พอมาทำแบบขายเสื้อผ้าเนี่ยก็เลยไม่มีเวลาทำ YouTube เท่าไหร่
อ๋อแล้วค่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้เลิกทำอย่างเงี้ยแต่จะพยายามอัพคลิปให้ได้แต่ก็จะเป็นเรื่องแบบไร้สาระไลฟ์สไตล์
ไม่แต่ว่าก็มีเรื่องลูกเรื่องอะไรของพี่เขา
เรื่องลูกแบบคือเรื่องลูกคือมันเป็นอีกบทบาทชีวิตหนึ่งหน้าที่ของเราแหละหรอ
อืม
แล้วถ้าสมมติว่าพี่มีอะไรจะฝากน้องๆไหมคะ
ค่ะใช่ไหมคะก็อยู่ที่แบบความปลอดภัยแต่ถ้ารู้สึกว่าเราก็คือต้องทำตามกฎก็คือห้ามมีหมูนะคะแต่ก็คือพยายามแบกอะไรอาหารที่เราชอบไปให้ได้มากที่สุดแล้วชีวิตมันจะง่ายขึ้นเพราะว่าช่วงแรกเลยเราแบบ เราต้อง train เราต้องเหนื่อยเราไม่มีเวลาทำอาหารมากเพราะว่าแค่แบบอ่านหนังสือนะคะเตรียมตัวสอบอ่ะมันก็เหนื่อยแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาอาหารไปเยอะๆอ่ะมันโอเคมันจะช่วยแบ่งเบาภาระตรงนี้เราไปได้ แล้วก็เตรียมใจเลยเพราะว่าเราจะเจออะไรเช่นแบบ ที่เราหมักไม่เคยเจออีกเยอะมาก
ดูจากน้ำ
อีกเยอะมากมันไม่ใช่อาชีพที่สนุกนะมันเหมือนจะสนุก
อ่าใช่มันเหนื่อยมันเหนื่อย
มันเหนื่อยมันไม่ใช่เป็นอาชีพที่แบบว่าสนุกขึ้นไปเสิร์ฟจบ coffee tea ชากาแฟแล้วมันไม่เหนื่อย มันเหนื่อยมากเขาไม่ได้จ้างเราแสนแล้วเขาแบบเราทำงานแค่50,000ไม่เราทำงานให้เขา200,000แต่ว่าถ้าใครที่ชอบการเดินทางใครที่ชอบแบบ
ประสบการณ์ใหม่
ประสบการณ์ใหม่ๆไม่ชอบเข้าแบบออฟฟิศทำงาน8 โมงเลิก5โมงอยู่กับที่อาชีพนี้ก็คือตอบโจทย์นะคะได้เที่ยวจริงไหม
ๆอ่า 24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงอย่าเรียกว่าเที่ยวเลยถ้าใจรักก็ได้เที่ยวแต่ว่ามันเป็นการแบบทัวร์ชะโงกดูอ่ะ
ใช่ อ่ะทัวร์ชะโงกใช้คำนี้ดีกว่า
ทัวร์ชะโงกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าอยู่อยากไปก็ซื้อตั๋วสตาร์ใช้ตั๋วสตาร์แล้วก็ไปกันเอง
ใช่ใช้เวลาพักร้อนนะคะซึ่งเขาจะมีให้ประมาณ30วันต่อปีไม่ยาก
ประหยัดงบ อาชีพนี้เป็นอาชีพแบบจุดเริ่มต้นนะทุกคนของหลายๆคน
ใช่ แนะนำเลยนะคะใครที่อยากมาก็อยากเป็น
ใช้ชีวิตต่าง
ใช่ก็ปรึกษาพี่ครีมได้เลย
ประเทศ โอเควันนี้เดี๋ยวพี่ครีมกับพี่ทิพย์ต้องลาไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่ที่คาเฟ่นะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ